เรื่องแรกเนี่ยจริงๆเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ เรียกว่าเขาก็มอบหมายกันมาอย่างต่อเนื่องเนาะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยก็เรียกว่าครบลูปของวนกลับมาอย่างประเทศไทยอีกครั้งก็คือเรื่องของการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมนะคะแล้วก็กีฬาพาราเกม
ค่ะ แล้วก็อาเซียนพาราเกม
ใช่ค่ะซึ่ง
ค่ะ
ต้องบอกว่า2กิจกรรมนี้ก็เป็น2กีฬาการแข่งขันที่สำคัญ
อืม
นะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยครม.เขาก็มีการเห็นชอบที่จะให้ใช้งบกลางนะคะจำนวนกว่า 455,690,000 บาทเนี่ยโดยประมาณนะคะเพื่อ เตรียมพร้อมการเป็นเจ้าภาพในกีฬาซีเกมแล้วก็
อา อ่าทั้งสอง
พาราเกม
ทั้งสองกีฬานี้เนาะ
นะคะ ใช่ค่ะ
ก็คือแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่
อืม
33
ค่ะ
แล้วก็อาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13ค่ะ
ถูกต้องค่ะซึ่งต้องบอกว่าหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะปกติแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการ
อา
เตรียมงบประมาณอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแน่นอนค่ะเขามีการเตรียมงบประมาณเนี่ยกันไว้บางส่วนแล้วนะคะแต่
ใช่ค่ะ
เนื่องจากพูดง่ายๆเลยนะเนื่องจากว่าคือเราเนี่ยต้องการที่จะเป็นเจ้าภาพที่แบบเอาง่ายๆจัดเต็มนะ
ใช่ค่ะ
ดูแล เอาเรียกว่าตั้งแต่พิธีเปิดพิธีปิดนะตั้งแต่การประชาสัมพันธ์นะจนไปถึงการอำนวยความสะดวกให้กับ
ใช่ค่ะ อา
นักกีฬา
แล้วก็
ที่มาแข่งขัน
ทีมผู้ติดตามอะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
ก็คืออยากที่จะให้คนที่เข้ามาทำการแข่งขัน
อืม
ในประเทศไทยบ้านเราเนี่ย เกิดความประทับใจ
ใช
แล้วก็เกิดความต่อเนื่อง
่ ถูกต้อง
หลังจากที่มาแข่งแล้ว
อืม
เฮ้ย แบบ ต่อไปเราจะต้องมาเที่ยวที่ประเทศไทยไหม
ค่ะ
อันนี้เพื่อเป็นการต่อยอดเป็นกุศโลบายนะ
อืม
ที่ว่าถามว่า เออ ทำไมแบบแค่เข้ามาแข่ง
ค่ะ
ทำไมเราต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
แน่นอนนะคะ
อา ค่ะ
ขออนุญาตเทียบจากก่อนหน้านะไม่
ค่ะ
เป็นการแข่งขันเรื่องของวอลเลย์บอล นะ
ใช่ค่ะ
วอลเลย์บอลระดับโลกเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ฟังรู้ไหมคะว่าจากการที่เขาจัดการแข่งขันมาแต่ละประเทศเนี่ยเขาบอกว่ารายได้ของผู้จัดที่เขาจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกอ่ะ
อืม ค่ะ
คือพุ่งเยอะมาก
อืม
พุ่งแทบจะสูงที่สุดตั้งแต่ที่เขาไปจัดการแข่งขันมาแล้วก็เขารู้สึกว่าประเทศไทยอ่ะคือพร้อมดูแลจริงๆซึ่งอันเนี้ยเป็นการสะท้อนว่าไทยเราเนี่ยพร้อมมากเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เรื่องของความพร้อมในด้านต่างๆรวมไปถึงคนไทยเราเนี่ยก็มีความพร้อมด้วยการประสบความสำเร็จด้านนั้นนะคะคือดึงคนให้มาเที่ยวมาอะไรเนี่ยมากขึ้น
อา ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็ต้องการต่อยอดต่อซีเกมเนี่ยคือจะจัดช่วงปลายปีนี้ตั้งแต่ 9ถึง20ธันวาคมในช่วงปลายปีซึ่ง
อืม ใช่ อืม ค่ะ
ในครั้งนี้เขากระจายจัดนะการแข่งขันเนี่ยแต่ว่าจุดหลักก็คือที่กรุงเทพนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ไปที่
ใช่ค่ะแต่ว่ามันมีบางกีฬาบางประเภทเนาะที่ว่าไปในส่วนภูมิภาคบ้าง
อืม อืมใช่ค่ะ
เออถามว่าทำไมต้องไป นะ
ก็เป็นการกระจายรายได้เนาะ
กระจายรายได้
อืม
ให้ในส่วนภูมิภาคด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันกีฬานะไม่เพียงแต่นักกีฬาค่ะ
อืม
ที่จะเดินทางมาในพื้นที่นั้นๆ
ค่ะ
เอายกตัวอย่างเช่นนักกีฬาวอลเลย์บอลเป็นไงคะถ้าเกิดว่าเราเป็นแฟนคลับของทีมนี้เราก็ย่อมที่จะเดินทางไปที่จังหวัดนั้นเพื่อไปชมทีมในดวงใจของเราแข่ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะนอกจากผู้ติดตามแล้วแฟนคลับเนี่ยก็จะเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมกันด้วยซึ่งการเดินทางไปในแต่ละพื้นที่เนี่ย คือมันจะต้องมีค่าใช้จ่าย เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นตรงค่าเดินทางค่าที่พัก
แน่นอน ค่ะ
ค่าอาหารการกิน
ใช
หรือแม้แต่ของที่ระลึก
่ อืม
เพราะว่าคนไทยเราหรือว่าชาติไหนๆเนี่ยไปที่ไหนเขาก็ต้องการของที่ระลึก ไปฝาก
อืม
ญาติสนิทมิตรสหายเขาเนาะ
ใช่ค่ะ ก็เลยมีครม.ก็เลยอนุมัติในการใช้งบกลางของปี 69 นะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเอามา support เรื่องของการเป็นเจ้าภาพที่ดีเพื่อต้อนรับการแข่งขันกีฬาซีเกมแล้วก็เอเชียนขออภัยค่ะอาเซียนพาราเกมนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้ว พูดถึงกีฬาต่อเนี่ย นอกจาก เรื่องของซีเกมแล้วเนี่ย ก็ยังมีของกีฬาที่เป็น เรียกว่ากิจกรรมต่อเนื่องก็คือ Amazing Thailand Marathon Bangkok นะคะ
อาใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดเนี่ยเพิ่งที่แบบบูมสุดๆคือปีที่แล้ว ที่มีการจัดที่ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แล้วเรียกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในหมุดหมายที่เรียกว่าเป็น World Capital Marathon นะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่เป็นการวิ่งรายการระดับโลกที่
ค่ะ
feeling ก็คือใครก็จะต้องมาวิ่งที่นี่
อืม
นะคะด้วยเหตุว่ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมด้านกีฬาต่อเนื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้านกีฬาเนาะ
ค่ะ
รัฐบาลก็มีการอนุมัติงบเพิ่มเติมให้นะคะอีกประมาณ260ล้านบาทโดยประมาณ นะคะซึ่งก็เพื่อที่จะมีการดึงเรื่องของลิขสิทธิ์นะเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี้ยให้อยู่ไปอีก3ปีก็คือในปีนี้
ค่ะ อืม ก็ ปี68จนถึงปี2570เนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
ซึ่งก็คือดึงมาเนี่ยก็แน่นอนว่าเพื่อให้มีการ จัดการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ต้องบอกว่าการจัดการแข่งขันมาราธอนเนี่ยเป็นแบบไฮไลท์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยโดยเฉพาะในช่วง
ค่ะ
กิจกรรมเนี่ยก็คือก่อนซีเกมนะอันนี้จะเป็นช่วงพฤศจิกายน
ค่ะ
เรื่องของงานวิ่งนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าในทุกปีที่เขามีการจัดเนี่ยเรามีการเชิญนักวิ่งระดับโลก นะเรียกว่า
อืมมาจากทั่วโลก
ใช่แล้วก็เป็นแบบเรียกว่าเป็นนักวิ่งคนดังอะค่ะที่
ค่ะ
พูดถึงไปเนี่ยคือทุกคนจะต้องแบบว่าโอ้ยคนนี้ก็คือแบบวิ่งเร็วมากๆนะคะก็ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มาวิ่งพูดง่ายๆปีที่แล้วเนี่ยเขามานะ
ค่ะ
มาวิ่งร่วมกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าคือคุณเอเลียสคริปโชเก้นะคะซึ่งก็เป็นนักวิ่งชื่อดังมากนะคะที่เขาวิ่งแบบ
ค่ะ
วิ่งมาราธอนใช้เวลาแป๊บเดียวอะค่ะ
อืม
ใน42กิโลเมตรอะซึ่ง ก็ร่วม กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเมื่อปีที่แล้วนะคะเรียกว่า
อาใช่ค่ะหลายคนก็ได้เห็นภาพกันไปเนาะปีที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ ซึ่งเนี่ยมันเป็นการดึงให้คนเนี่ยมาวิ่งกันเยอะมากขึ้น
อืม
นะคะคราวนี้พอกิจกรรมงานวิ่งของเราเนี่ยมันใหญ่มากขึ้นใช่ไหมคะก็ต้องมีการ support เรื่องของงบประมาณต่างๆเนาะเพื่อที่จะดูแลใช้จ่ายนะคะให้การจัดการวิ่งอ่ะพูดง่ายๆเนี่ยให้แบบครอบคลุมแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองไทยในเฉพาะเรื่องของด้านกีฬาอีกด้วยและนอกจากนี้เนาะเรื่องที่เรามีการจัดวิ่งเนี่ยคือ3ปีเนี่ยคือมูลค่าของการจัดการวิ่งเนี่ยโอ้โหมากกว่า
อืม
3,000 ล้านบาทและที่สำคัญก็คือในการจัดงานวิ่งเนี่ยแน่นอนต้องมีทีมงาน
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทีมงานในการจัดสถานที่ทีมงานเตรียม
โอ้ทุกอย่างเนาะ
ทุกๆอย่างเลยเนี่ยคือต้องใช้ทีมงานหมดเลย
อาเพราะว่า ขนาดแบบว่ามีการจัดมาราธอนขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดพังงาของเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องใช้กำลังคนเนี่ยเยอะแยะมากมายเนาะ
อืม
ทุกฝ่ายก็จะต้อง
ค่ะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน
ใช
แล้วเนี่ยก็คือมันจะทำให้
่
มีการจ้างงานเกิดขึ้น
ใช่ค่ะเขาคาดการณ์ว่าตลอด3ปีนี้จะมีอัตราการจ้างงานเพิ่มขึ้นกว่า 21,000 อัตราเลยทีเดียว
อืม
นะคะซึ่งก็ถือว่าเอาพูดง่ายๆว่า สองเรื่องนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่จะ ผลักดันเรื่องของ Soft Power ด้านกีฬาแล้วก็จะผลักดันให้ไทยเป็นส่วนหนึ่งของ Sport Tourism Destination คือเป้าหมายหมุดหมายเรื่องของกีฬาในระดับโลกต่อไปด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังเสียงของท่านโฆษกนะคะซึ่งท่านพูดถึงสรุปมติคณะรัฐมนตรีที่มีเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ครม.ได้เห็นชอบงบกลางนะครับ455 ล้าน 455.962 ล้านบาทนะครับเพื่อจัดกีฬาซีเกมนะครับในครั้งที่ 33 นะครับและกีฬาเอเชียนพาราเกมในครั้งที่เป็นครั้งที่ 13 นะครับซึ่งกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นผู้ขอ นอกจากนั้นครับครม.ได้เห็นชอบงบกลางนะครับให้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยจัดรายการการแข่งขัน World Capital Marathon Series นะครับชื่อรายการ Amazing Thailand Marathon Bangkok นะครับเป็นเงิน 264 ล้านนะครับซึ่งเชื่อว่า 2 กิจกรรมนี้เนี่ยจะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยได้นะครับ
ค่ะก็อย่างที่ท่านโฆษกบอกนะคะว่า2กิจกรรมนี้ก็จะกระตุ้นให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ
มูลค่าทางเศรษฐกิจก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
อา ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวเรื่องแรกจากมติคณะรัฐมนตรีค่ะ